ไง วันนี้เรามีคำถามมาถามคุณพร้อมคำตอบ เลือกคำตอบที่ใช่สำหรับคุณมากที่สุด ข้อแรก มีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นในหมู่บ้านของคุณ ตำรวจควบคุมผู้ต้องหาเอาไว้4 คน ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานและการอ้างอิงที่อยู่ขณะเกิดเหตุ แต่ในความรู้สึกของคุณ คุณคิดว่าใครน่าสงสัยที่สุด ศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัย นักร้องวัยรุ่นยอดนิยม นักเขียนการ์ตูน หรือว่าจะเป็นคุณป้าที่ทำงานพาร์ทไทม์ ข้อที่ 2 วันหนึ่งในช่วงปิดเทอมคุณออกไปเที่ยวต่างจังหวัด แต่พอขึ้นรถไปคุณเพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าลืมหยิบของในกระเป๋าไปอย่างหนึ่ง คุณคิดว่าของสิ่งนั้นเป็นอะไร ขนม แปรงสีฟัน ร่ม หรือว่าเกม ข้อที่ 3 ถ้าคุณได้รับพรวิเศษ1ข้อ คุณจะเลือกอะไร ยาเปลี่ยนเพศ พรหมวิเศษ ยาที่ทำให้ไม่แก่ไม่ตาย หรือว่าจะเป็นกระจกที่สามารถมองเห็นอนาคต ข้อสุดท้าย สุดสัปดาห์นี้คุณวางแผนจะไปเที่ยวทะเล เพื่อไปเล่นเครื่องร่อนแบบไม่มีเครื่องจักร ซึ่งเมื่อคุณลอยตัวขึ้น คุณคิดว่าเครื่องจะพาคุณไปลงที่ไหน ไปลงทุ่งหญ้า สีเขียวขจี ยอดเขา ทะเล หรือว่าจะเป็นตึกสูงในเมือง เอาล่ะ ไปฟังเฉลยกันดีกว่า คำถามข้อแรกบ่งบอกทัศนคติการมองคนของคุณ ถ้าคุณตอบ ศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัย คุณเป็นคนที่เชื่อข่าวต่างๆ ทั้งข่าวดีและข่าวลือที่เขียนลงในหน้าหนังสือพิมพ์ เป็นคนที่มุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ ทั้งในด้านการเรียนและด้านการงาน ถ้าคุณตอบ นักร้องวัยรุ่นยอดนิยม เป็นสัญลักษณ์ของจินตนาการและเพศตรงข้าม ดังนั้นใจของคุณจึงมักไล่ตามจินตนาการและความรัก รู้สึกจริงจังเวลาที่อกหักและเวลาที่อยากรัก เมื่อเหนื่อยก็จะหยุดพักและกลับมารักใหม่อีกครั้ง นักวาดการ์ตูน คุณมักให้ความสำคัญกับความรู้สึก เป็นคนที่มีเพื่อนสนิท ซึ่งสนใจเรื่องเดียวกันและมีความฝันแบบเดียวกัน คุณป้าที่ทำงานพาร์ทไทม์ แสดงถึงชีวิตที่ราบเรียบ คุณคิดว่าเมื่อแต่งงานคุณอาจจะมีลูก สร้างครอบครัวมีชีวิตที่สุขสงบ คำถามข้อที่2 บ่งบอกจุดอ่อนในใจของคุณ ถ้าคุณตอบ ขนม แสดงถึงการร้องขอ การอยากถูกเอาใจ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ละเอียดอ่อนรอบคอบ เมื่อทำอะไรก็จะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้น จนทำให้คนอื่นคิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องรอบข้างสักเท่าไหร่ ร่ม แสดงถึงจิตใจที่ปกปิด มีนิสัยขี้ตกใจกับเรื่องเล็กน้อยของคนอื่น ดูภายนอกเหมือนเป็นคนกล้า แต่ความจริงแล้วต้องการที่จะปกปิดจุดอ่อนของตัวเอง แปรงสีฟัน แสดงถึงความเข้าใจ แม้คุณจะเข้าใจเรื่องต่างๆ แต่มักจะพูดไม่ตรงกับสิ่งที่คิด เกม แสดงถึงความรุนแรงในการแข่งขัน เป็นคนที่อยากจะเอาชนะคนอื่น แต่ส่วนใหญ่จะเก็บความรู้สึกเอาไว้ ไม่แสดงออก คำถามข้อที่3 บ่งบอกทัศนคติเรื่องเงินของคุณ ถ้าคุณตอบ ยาเปลี่ยนเพศ เป็นคนที่ขี้เหนียวกับเพศเดียวกัน แต่ใจกว้างมากกับเพศตรงข้าม ซึ่งนอกจากจะมีปัญหาความสัมพันธ์เกี่ยวกับเพื่อนเพศเดียวกันแล้ว คุณต้องระวังเรื่องการใช้จ่าย เพื่อใช้ในการเชื่อมสัมพันธ์กับเพศตรงข้าม พรหมวิเศษ คุณมักชอบทำนู่นทำนี่เพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง แต่สำหรับเรื่องการใช้จ่าย คุณจะคิดแล้วคิดอีก ดังนั้นจึงไม่รู้จักคำว่าฟุ่มเฟือย ยาที่ทำให้ไม่แก่ไม่ตาย เป็นคนที่รู้สึกชื่นใจทุกครั้งที่ตัวเลขในบัญชีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กระจกที่มองเห็นอนาคต คุณเป็นคนที่คิดก่อนใช้เงินเสมอ แต่กลับเสียเงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง คำถามข้อสุดท้าย บ่งบอกทัศนคติเรื่องแต่งงานและความรู้สึกที่มีต่ออนาคต ถ้าคุณตอบ ทุ่งหญ้า เป็นคนที่อยากติดต่อกับเพศตรงข้ามอย่างเท่าเทียม ชอบการแต่งงานแบบเรียบง่าย มองเห็นตัวเองกับคนรักดูแลกันเป็นเพื่อนกันจนแก่เฒ่า ยอดเขา เป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน ชอบคนที่มีการศึกษาสูง ฐานะดี การงานดี หน้าตาดี และแต่งตัวดี เรียกได้ว่า เพอร์เฟกต์นั่นแหละ ทะเล เป็นคนที่มีความอดทนสูง ไม่คาดหวังในตัวคนรักมากจนเกินไป แต่อยากให้เลือกคนที่รักให้ดี อย่าเลือกเพราะแรงยุ เพราะถ้าเลือกผิด คุณเองนั่นแหละที่จะลำบาก บนตึกสูงในเมืองหลวง เป็นคนที่วาดฝันไว้สูง ชอบทำงานมากกว่าคิดเรื่องการมีครอบครัว ถ้ามีคนรักก็จะให้ความสำคัญกับงานมากกว่า แต่ก็ยังให้ความสำคัญกับชีวิตแต่งงานอยู่ จบไปแล้วกับคำถามบ่งบอกทัศนคติของคุณ ซึ่งยังมีปัจจัยอีกมากมายที่ส่งผลกระทบต่อทัศนคติของคุณอยู่ อย่าลืมคอมเมนต์บอกสิ่งที่คุณเลือกให้คนอื่นได้รับรู้ด้วยล่ะ